มาเล็กมา
ก็ให้เราโมโห เที่ยวไปเลย
อันนี้เขาเรียกอะไรนะครับช่างใหญ่ ทรงอะไรนะ
ลากไซลากไซ
เปิดข้างรากไทรใช่ไหม
เปิดข้างลากไซ
เป็น
เปิดข้างปกติ
เป็นรองทรงต่ำเนาะ
ปกติ
รองทรงต่ำหลังรากไทร
เอาสูงหรือต่ำ
เอาต่ำเอาต่ำเอาต่ำ ต่ำปกติต่ำ นี่ครับ ตัดข้างออกหมดแล้วครับก็เหลือแต่ด้านหลัง ในช่างอารมณ์ดีนะครับในช่างอารมณ์ดี สบายสบาย
หน้าตัดว่า
หน้าก็ซอยเอา ซอยเอาครับ ซอยนิดหน่อย ให้มันเหลือเป็นปัดปัด วิธีนี้กดยังไงครับอย่างเงี้ย บอกวิธีได้ไหมเนี่ยข้างหน้า
อธิบายไม่ถูก
อธิบายไม่ถูกใช่ไหม ต้องให้อาจารย์อ้อนอธิบายนะแกอธิบายเป็นช่องเป็นช่อง อธิบายไม่ถูกทำได้แต่อธิบายไม่ถูกเนาะ
จับหวีแล้วดึงมา
จับหวีแล้วดึงจับหวีแล้วดึงนะแล้วกดลงไปแบบไหนล่ะกดปัตเตอร์เลียน
อธิบายไม่ถูก
อธิบายไม่ถูกนะครับดูการตัด ดูการตัด อธิบายไม่ถูก เดี๋ยวก็ลบเหลี่ยมให้หน่อยกันแล้วกันลบเหลี่ยมข้าง ปล่อยหลังเป็นรากไทรไป แต่งรากไทรให้หน่อย
กรอบอ่ะวันนี้
เล็งหาเลยนะครับในช่างเล็ง ในช่างเล็งนะครับ แวะมากันนะครับกม.11นะครับหลังเที่ยงนี้เปิดไหมครับช่าง หรือเปิดเช้า
ไม่เปิด
หยุดวันไหนครับ
เปิดเช้าคือวันจันทร์
หยุดวันจันทร์วันเดียวนะ เว้นแต่มีภารกิจเร่งด่วนอะไรเงี้ยเนาะถึงจะหยุดไม่งั้นจะไม่หยุดนะครับหยุดวันจันทร์วันเดียว หยุดวันจันทร์วันเดียว วันนี้มาตัดกันในช่างนะครับโอ้รวดเร็วมากเลยนะครับใช้เวลาแค่3 นาทีหน่อยๆเองนะเนี่ย ใช้นี้เลยนะครับ ใช้ตัวกึบ เดี๋ยวนี้มีสารพัดเครื่องมือเลยนะ สบายหน่อย อันนี้แซะกรอบ เดี๋ยวลบเหลี่ยมให้ด้วยนะลบเหลี่ยมนะ ลบข้างให้หน่อยนะลูกพี่ ลบข้างเนี้ยเนี่ยลบข้างให้หน่อย
นี่เหรอ
ครับเอาข้างออกหมายถึงข้างๆเนี่ยน่าจะได้ตอบลงไปนิด หาวิธีลบข้างออกหน่อยโอเคเล่นอย่างนี้เลยเนาะ ง่ายๆเนาะไม่ได้ยาก ทีมงานอาจารย์อ้อนต้องเป็นแบบนี้ อาจารย์อ้อนกันงานะครับ
ได้ยัง
เอาละเอาละ เดี๋ยวมันจะเยอะ ลบเหลี่ยมออกไปแล้ว ฝั่งนี้ น่าจะลบเยอะกว่าเพราะมันจะได้ตอบลงเยอะ มันใช้เครื่องมืออย่างนี้ครับนี่ใช้เครื่องมือ
ความน้ำจะเท่า ความขาวความ
ต้องดูให้เท่ากันใช่ไหม ดูให้เท่ากัน ต้องดูก่อนว่ามัน
ซอยว่าคนซอยหน่อย ซอยหน่อย
ซอยหลังให้หน่อยแล้วก็ซอยข้างๆนี้หน่อยข้างๆนี้ต้องการให้ตอบหน่อย ตรงนี้ได้แล้ว นี่เอาข้างนี้ออกหน่อยแล้วก็หลังซอยหลังให้หน่อย ซอยหลังให้มันบางลง ไม่งั้นมันไม่รับกัน ปาดข้างนี้เลย ปาดออกเลย ปาดออกเลยเนี่ยเพราะต้องการให้บาง มันเป็นทรงดีเลวมีบางข้างหนึ่งหนาข้างหนึ่งไม่เป็นไร บางอีกนะ บางช่วงนี้ เนี่ยช่วงนี้มันบาง โอเค โอเคประมาณ เหลือหลังอะเล็มหลังให้หน่อย ว่าตรงไหนมันสูงมันอะไรก็เล็มให้หน่อย เป็นรากไทรหลังนะครับรากไทรหลัง รากไทรหลัง โอเค จบกระบวนการเหลือต้องขูดใช่ไหมทีนี้
ทำได้สวยแล้ว
สวยแล้วครับผมสวยเหลือขูดแล้วครับขูด
กันนี่เหมือนช่างทำ
กันเหมือนช่างใช่ไหมไม่ใช่ช่างเขาเถอะใช่ไหม
กันให้มันเหมือนช่างทำ
ช่างทำ เดี๋ยวลงที่ช่องอาจารย์อ้อนนะครับเนี่ย กันให้เหมือนช่างทำ จัดไป วิธีการบอกได้ไหมครับ กดให้ตึงใช่ไหม ต้องกดให้ตึงใช่ไหมครับ
เราจะทำอะไรไม่ได้เลยให้เนื้อหนังอยู่กับที่แล้วขยับไม่ได้เลย
ขยับไม่ได้ต้องให้ตึง
มันจะ
กดให้ตึง
ตก ตามเนื้อเรา
ครับ กดให้ตึง
เนื้อเนี่ยจะขยับ ดึงนี้ก็ไม่ได้
ขยับไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุเนาะ มันจะยากตรงนี้
เพราะว่า จะไม่คมไง
ครับ
จะไม่คม
ที่ผมตัดผมไม่ได้เพราะตรงนี้แหละ ตัดผมไม่ได้เพราะการกันนี่ยากมากปราบเซียนเลย
ไม่ได้ถามเลยบอกไอ้เมื่อกี้มันกินฟรีได้ผมก็ยอมกิน
อย่างเงี้ยเราจะดึงงี้ไม่ได้
ครับ
ต้องปล่อยมันปกติ
ความละเอียดอ่อนของการกันการโกนเนาะ ขั้นตอนที่ยากที่สุด แล้วก็จะมี กรรไกรเล็มแล้วนะครับอันนี้ สับฟันปลาเลยนะเนี่ย ฟันปลาฟันจระเข้ทำไมต้องเรียกฟันปลา เอาบอกเบอร์มาหน่อยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ในช่าง จะได้ลงไปในคลิป เบอร์โทรศัพท์ครับในช่างใหญ่
081
ครับ
371 3271
371 3271อ๋อนี่อยู่ตรงนี้นี่ อยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนจบ มีเพลงฟังด้วยนะครับ
เอ๊ะ
โอเคแล้ว